อย่าข้าผิดไปแล้ว คุณหนูซู ยกโทษให้ข้าเถอะ ข้าไว้ชีวิตเจ้าได้ แต่ เจ้าต้องกินสิ่งนี้ก่อน นี่คืออะไร ยาพิษไง หลังจากเจ้ากินมันแล้ว เจ้าต้องได้รับยาถอนพิษจากข้าทุกเดือน มิเช่นนั้นร่างกายของเจ้าจะเน่าเปื่อยและตาย ถ้าอยากได้ยาถอนพิษเจ้าต้องทำทุกอย่างที่ข้าสั่ง ได้ ได้ เจ้าจะเลือกไม่กินก็ได้นะ ข้าแค่ปล่อยมือ ไม่ไม่นะ ได้เลยได้เลย ข้าข้าจะกิน เกลือ <laughs> ดีมาก ขึ้นมาได้แล้ว ข้าตกใจแทบตาย เจ้าช่างน่ากลัวนะ นี่อย่าเสียเวลาเลย ยาของข้าเนี่ยละลายทันทีที่เจ้ากลืนมันไป นอกจากข้าแล้วก็ไม่มีใครช่วยเจ้าได้ โอ้ ไม่สิ ทำไมเจ้าไม่ลองหาหมอรักษาดูล่ะ ข้าเลยอยากเห็นเจ้าตายอย่างช้าๆและทรมาน เป็นเป็นไปได้ไง ไม่นะ พวกเรายังเหลือเวลาก่อนจะถึงจวนเสนาบดี คุณนายเจ้า ท่านช่วยเล่าเรื่องราวของจวนเสนาบดีให้ข้าฟังระหว่างทางได้หรือเปล่า ได้ค่ะ คุณหนูซู ผู้ชายคนนี้เป็นนักฆ่าหรือเปล่า เขาไม่มีทางเป็นนักฆ่าหรอกในเมื่อเขาบาดเจ็บหนักขนาดนี้ แล้วก็คือใครกัน ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย อืม ดูจากเสื้อผ้าของเขา ข้าว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจมาก จ้างเถอะ ไม่มีประโยชน์ที่จะคาดเดา ข้าจะไปตามหมอมาดูเขา แล้วค่อยถามเขาเมื่อตื่น รอก่อนท่านอ๋อง หากเขาเป็นคนร้ายแล้วพะยะค่ะ ท่านอ๋อง ท่านอ๋องเหรอ มันอะไรกันเนี่ย ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ซูเอ๋อ เธออยู่ไหน พวกนั้นทำอะไรกันอยู่นะ ไม่อยากจะเชื่อว่าแค่ผู้หญิงคนเดียวพวกมันก็ฆ่าไม่ได้ ภรรยาเสนาบดี เซี่ยหลานอิง หลานอิง หลานอิง เจ้านั่งอยู่ที่นี่มาหนึ่งชั่วยามแล้ว เจ้าจะนั่งอยู่ที่นี่จนวันพรุ่งนี้เลย เสนาบดีซูฉางชิง เอามือออกไป มันก็เรื่องของข้า ข้านั่งตรงนี้มันขัดขวางการสานสัมพันธ์ของท่านกับลูกสาวหรือยังไงล่ะ ทำไมเจ้าไม่เข้าใจบ้างล่ะ ข้าพบสินเอ๋อแล้ว พากลับมาก็เพื่อเหยานะ เพื่อเหยาล่ะ เหยากำลังจะได้แต่งงานกับองค์ชายหก น้องชายที่อายุน้อยที่สุดของฮ่องเต้ นางจะหาสามีที่ดีเหมือนองค์ชายหกได้จากที่ไหนอีกล่ะ แล้วองค์รัชทายาทล่ะ เอ๊ะ องค์รัชทายาทเหรอ นายท่านนายหญิง คุณหนูสู้กลับมาแล้วเจ้าค่ะ ตอนนี้นางกำลังลงจากรถม้าตรงหน้าประตูเจ้าค่ะ หลานอิง เอาไว้ข้าจะเล่ารายละเอียดให้ฟังทีหลัง เจ้าเพียงแค่ต้องเข้าใจว่าข้าพาสินเอ๋อกลับมาเพื่อผลประโยชน์ของพวกเรา จวนเสนาบดี คุณหนูซูโปรดระวังตอนลงจากรถนะเจ้าค่ะ แปลกยิ่งนะ เหตุใดนางเจ้าถึงเปลี่ยนมาทำเดียบคุณหนูซูได้ นางถึงขั้นดูแลคุณหนูซูดีกว่านายหญิงซะอีก ได้โปรดระวัง อาจเป็นเพราะมีบางอย่างที่พวกเราไม่รู้เกิดขึ้น ในที่สุดฉันก็มาถึง คุณหนูซูโปรดเข้ามาด้านใน เออช้าก่อน ในเมื่อท่านเป็นบุตรของเสนาบดี ท่านไม่ควรเดินข้ามเข้าจวน พ่อบ้านจวนตระกูลซู เชียนเหมิง เจ้าลี เจ้าแก่เกินกว่าจะฟังรู้ความแล้วหรือยังไง ข้าเคยบอกอะไรกับเจ้าไว้ เออ พ่อบ้านเฉียน อย่างไรซะนางก็เป็นบุตรีของท่านเสนาบดี พอเถอะน่า บุตรีของท่านเสนาบดีเหรอ <laughs> นางเป็นแค่บุตรีของผู้ที่ต่ำต้อย ฟุบ ปัว เจ้ากล้าดียังไง ในฐานะของพ่อบ้าน เจ้าไม่คู่ควรมาตัดสินข้า ฟุบ น่ารำคาญนัก อ้าวโอ้ย ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ ขิดพอดีเลย ฝฝฝากไว้ก่อนเถอะ คุณหนูซู นายท่านกับนายหญิงน่าจะกำลังรอท่านที่ห้องโถง ข้ากำลังจะพาท่านไปที่นั่น ไม่ต้องรีบ ห้องข้าอยู่ไหน ข้าอยากล้างเนื้อล้างตัวก่อน เออ ข้าเขาว่าแบบนั้นไม่น่าเหมาะ ท่านไม่ควรปล่อยให้นายท่านกับนายหญิงรอ เออ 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 พูดอีกครั้งได้ไหม เออ ข้าจะไปท่านไปที่ห้องของท่านตอนนี้ โปรดตามข้ามา ดี